สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงดวงอ่าดวงปังวันหวยออกนะคะสำหรับดวงโชคลาภในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดเลยนะคะนะ ก่อนอื่นนะคะ ขอจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ เพื่อตรวจสอบดวงโชคลาภโชคลาภของพวกคุณนะคะในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ว่าใครจะมีโชคลาภในแต่ละวันในวันที่ สิบหก ยังไงบ้างนะคะนะ เดี๋ยวเริ่มต้นให้คนวันที่คนวันอาทิตย์นะคะ อันนี้บอกก่อนนะโชคลาภเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เป็นเงินเป็นทองก็อาจจะได้เป็นอย่างอื่นนะคะ มันเป็นโชคเป็นโชคของคุณนะเป็นโชคลาภนะคะ วันอาทิตย์วันแรกนะคะ ขอสามใบค่ะ วันที่ สิบหก กรกฎาคมมีโชคไหม อ่าออกมาเป็น แปดดาบเลยนะคะวันอาทิตย์ Hermit นะคะ และ High Priestess นะคะ บอกเลยว่าคนวันอาทิตย์นะในวันที่ สิบหก นี้นะคะ อืม ออกมาเป็นแปดดาบกับ Hermit นี่คือแบบว่าไม่มีดวงถูกหวยนะ หรือว่าซื้อแล้วก็อาจจะแบบว่าถูก ไม่ถูกอะประมาณนั้นนะคะ คือไม่มีเรื่องของเงินเข้าใดๆนะคะ แต่ว่าพอมามอง Hermit กับ High Priestess เนี่ยนะคะ เราจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะซื้อจริงๆนะคะ ให้คุณซื้อแบบว่าเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะ หรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปขูดเลขมาไป ทาแป้งให้แม่ตานีมาแม่ตะเคียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าขอจากเลขที่อ่าเจ้าบ้านอ่าเจ้าอะไรบ้านเลขที่หรือว่าอะไร เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านต้องพูดอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะมีสิทธิ์นะ อันนี้คือไม่ได้ห้ามไม่ให้ซื้อนะคะ เดี๋ยวเผื่อว่าคุณบอกว่าโอ๊ยฉันมีดวงเธอมาห้ามฉันขัดลาภฉันอะไรเงี้ยซื้อเถอะค่ะถ้าคุณอยากซื้อคุณก็ซื้อไม่ได้ห้ามนะคะ แต่แต่บอกว่าดวงมันมีประมาณนี้นะคะนะถ้าสมมติว่าบอกว่าอ่าไม่ได้ ไม่ได้อ่า อ่าไม่มีดวงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็จะว่าเราขัดลาภคุณเนาะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่แนะนำอ่ะไม่แนะนำให้ซื้อนะ พูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ ต่อไปคนวันจันทร์บ้างนะคะ สามใบให้คนวันจันทร์นะคะ ใบแรกเป็น The Star นะคะ ค้นคว้าฟ้าดาว ใช่ปะค้นฟ้าคว้าดาว ใบที่สองเป็น Queen Sword นะคะ และโอ้ยมีดวงนะคนวันจันทร์คุณได้ The Star แล้วก็เด็กถือเหรียญมาให้อย่างเงี้ยนะคะ นะ แต่ห้ามโกรธนะนะห้าม ห้ามโกรธห้ามทะเลาะกับใครห้ามไปด่าใครเขานะคะ ในวันในวันที่สิบหกนะ คุณมีดวงค่ะ เพราะว่า The Star เนี่ยคือว่าได้ถ้าถามถึงโชคลาภนะคะ คุณจะได้โชคลาภนะคะนะแล้วก็จะมีเรื่องของอ่า Queen Sword เข้ามานะคะ ให้ระวังการอ่าเรื่องของการระงับอารมณ์นะคะหรือคุณอาจจะได้โชคลาภจาก ผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ คนวันจันทร์นะนะคะ แล้วก็ อ่า อ่า เด็กถือเหรียญอีกเนี่ยก็คือนั่นแหละค่ะ เงินนั่นแหละนะเขาเอาเงินมาให้นะคะ มีสิทธิ์ค่ะคนวันจันทร์นะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะซื้อไปเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ อ่ะต่อไปไปต่อที่คนวันอังคารนะคะ วันอังคารสามใบนะ โชคลาภนะคะโอ้ยหนึ่งไม้เท้าเก๋ๆอุ้ยหนึ่งเหรียญโตๆตะ อุ้ยเก้าเหรียญโอ้โหคนวันอังคาร ไม่ซื้อไม่ได้แล้วคุณคุณต้องซื้อ <laughs> ต้องบังคับให้คนวันอังคารซื้อมีดวงมากๆค่ะมีโอกาสนะคะโอกาสและโอกาสโอกาสและโชคลาภนะคะแล้วก็โชคลาภอ่ะคิดเอาเองพูดอย่างเงี้ยในวันที่สิบหกอ่ะคุณถามว่าคุณมีโชคลาภไหมมีโอกาสมีโชคลาภจากเทวดาจัดสรรให้แล้วก็มีโชคลาภเป็นเงินทองซื้อไหม ซื้อเนาะซื้อเถอะ ซื้อนิดๆหน่อยๆก็ซื้อนะคะ ต่อไปคนวันพุธนะ คนวันพุธนะคะเจ็ดถ้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ และ อ่า ออกมาเป็นเจ๊เขาอีกแล้วนะคะ เจ๊ถือดาบ เจ๊ถือดาบควีนดาบนะคะ สำหรับคนวันพุธนะอย่าไปซื้อเลยเขาบอกว่าโอ้ตอนนี้คิดหวยเพลินเลยนะ <laughs> หาเลขเพลินเลยนะคะแต่มันก็จะเป็นแค่ ลมๆแรงๆนะคะนะแล้วก็คือการอ่าแล้วก็หนึ่งอ่าสำหรับเด็กถือไม้เท้าก็คือยังเป็นการรอคอยอะไรที่มันยังมาไม่ถึงนะนะคะแล้วก็ อ่าควีนดาบก็ตามนั้นแหละค่ะไม่ได้มีบอกถึงโชคลาภแต่อย่างใดนะคะนะ ดวงโชคลาภอ่อนแอมากนะคะแต่อยากถ้ามีเลขอยู่แล้วอยากจะซื้อใจรักคุณก็ซื้อนะคะเพราะว่าคนเราดวงเกิดวันเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าตกฟากเดียวกันทั้งหมดทุกคนในโลกนี้ในวันพุธเนาะบางคนอาจจะมีดวงที่แข็งแรงนะคะโดยโดยรวมแล้วของเขาแข็งแรงก็อาจจะถูกก็ได้นะคะ โอเคค่ะไปต่อที่คนวันพฤหัสนะ สี่ถ้วยนะคะ คิงไมดัสนะคะคิงเหรียญนะ อ่าแล้วก็สามดาบนะคะออกมาอย่างนี้นะ คนวันพฤหัสถามว่ามีดวงไหมมันก็มีเปอร์เซ็นต์คุณนะนะคะเพราะว่าคุณได้คิงเหรียญอย่างนี้นะคะนะอาจจะมีโชคลาภจากทางอื่นที่ไม่ใช่เสี่ยงโชคก็ได้นะคะอาจจะเป็นโชคลาภโชคลาภแบบว่าเกี่ยวกับที่ดินขายขายขายอ่าเป็นนายหน้าแล้วไปขายที่ได้นะคะหรือว่าขายรถยนต์ได้นะคะหรือว่าเปลี่ยนแปลง ทรัพย์สินของคุณไปเป็นเงินก็ได้ในวันที่สิบหกนี้นะคะอาจจะแบบว่า ไปลงจำนำนะคะจำนำของก็ยังได้เลยอันนี้เรื่องจริงนะนะคะถ้าออกมาเป็นตัวคิงเหรียญอย่างเงี้ยคุณจะเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินเป็นเงินได้นะคะหรืออาจจะได้โชคนะคะแต่ว่ามันออกมาเป็นสี่ถ้วยอย่างเงี้ยคือว่ามันไม่ได้ดั่งใจคุณอาจจะคาดหวังว่าฉันจะต้องถูกสามตัวตรงแต่อาจจะได้แค่สองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะได้แค่สามตัวโต๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้ก็เป็นได้นะเอ๊ะพูดตรงพูดโต๊ดอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้เนาะ สมมุติว่าไม่ได้พูดนะคะ ก็คือว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้ เท่าที่เป้าหมายที่เราคิดไว้ มันไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยนะ เป้าหมายของเราคือรางวัลที่หนึ่งแต่มันถูกแค่เลขท้ายสองตัว เออ พูดอย่างนี้ดีกว่าประมาณนี้นะคะ นะ แล้วก็สามดาบนี่คืออุปสรรคและความผิดหวังเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้คุณไปซื้อเนี่ย ฉันก็บอกว่า อ่ะ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะได้อยู่นะนะคะ แต่ว่า ก็ อย่างที่สี่ถ้วยเขาว่าค่ะ มันจะไม่ได้อย่างเป็นอย่างที่เราคิดนะคะ มันก็คือว่า อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เป็นไปตามความคาดหวังหรือเป้าหมายนะคะ นะ ไม่ ไม่ได้ดั่งใจนั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นโชคลาภทางอื่นก็ได้นะ ที่ไม่ใช่การเสี่ยงจริงนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์บ้างนะคะ คนวันศุกร์ขอสามใบนะ The World เก๋ๆนะ คนวันศุกร์ เด็กถือถ้วยใส่ปลามาให้ อ้าว เอาสิคะ ใครจะสู้ได้ ได้เหรียญด้วย คนวันศุกร์นะ คนวันศุกร์ก็ The World ค่ะนะคะ มีโชค มีลาภ มีความอุดมสมบูรณ์ สมหวังดั่งใจทำอะไรก็สุขเกษมเปรมปรีนะคะ นะ แล้วก็ เด็กถือถ้วยก็เขาถือถ้วยใส่ปลามาให้นะคะ โชคลาภอยู่แล้วแน่นอนนะคะ อาจจะคุณอาจจะได้โชคลาภจากคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าคนที่มีลักษณะร่าเริงสดใสเหมือนเด็กๆอย่างเงี้ย อารมณ์ดีอย่างเงี้ยนะคะ นะ ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ถึงเขาจะแก่กว่าคุณก็เถอะก็เป็นได้นะคะ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กแล้วก็คนอารมณ์ดี อ่าใช่นะคะ ก็คือให้ถ้าซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรก็ลองหาเสี่ยงดูกับคนที่เป็นอย่างเงี้ยนะคะ เรามีลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วใบสุดท้ายเป็นคิง อ่าเป็นเป็นอัศวินค่ะโทษ เป็นอัศวินถือเหรียญมาให้โตๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือได้เงินน่ะนะ ประมาณนี้ค่ะ มีโอกาสเสี่ยงโชคได้นั่นแหละค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเลย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ นะ มีวันอะไรมั่งเนี่ย มีวันเห็นที่มีก็คือวันจันทร์ อังคาร อังคารดีมากนะคะ แล้วก็วันเนี้ยวันศุกร์นะคะ ที่แบบว่า ควรที่จะเสี่ยงโชคนะนะคะ อ่ะ ต่อไปวันเสาร์บ้าง วันเสาร์บ้าง วันเสาร์นะ วันเสาร์ขอสามใบนะคะ เสี่ยงโชควันที่สิบหกนะ อ่ะ โอ้ยสิบเหรียญ มันเด้งออกมาเองนะใบเนี้ย ไพ่ใบไหนที่แบบกระเด็นออกมาแล้วมันออกใบเดียวดิฉันจะจับทันทีนะ เพราะถือว่าเขาอยากออกมากนะ มันเป็นดวงนะ โอ้ยได้เฉลิมฉลองกินหมูกระทะอ่ะ อีกใบนึงขอดีๆ คุณจะได้เดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปรับ เดินทางไปรับ <laughs> รับอะไรนะ ไปรับรางวัลหรือเปล่านะ ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยสิบเหรียญนะคะ ก็มีโชคมีลาภค่ะ มีการเฉลิมฉลอง มีความยินดีปรีดา มีการเดินทางนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง อ่ะ พูดอย่างเงี้ยจะซื้อไม่ซื้อกันแล้วแต่นะ พูดให้ฟังว่าถามว่าวันที่สิบหกมีโชคลาภไหมคนวันเสาร์สิบเหรียญนะคะ ก็ได้โชคได้ลาภแน่นอนนะคะ มีเงินมีทองนะคะ แล้วก็ สามถ้วยการเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็ The Fool นะคะ ก็มีความชิลๆมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าพูดให้คุณฟังสามอย่างอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาบวกมาผนวกให้เขาฟังอ่ะ คุณจะซื้อไหมนะ การนี้ก็เป็นเรื่องของคุณนะคะ นะ โอเค นะคะ จบแล้วนะสำหรับทั้งเจ็ดวันนะคะ ท่านใดที่มีดวงก็ยินดีด้วย เดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งวันที่วันวันไหนบ้างนะ เท่าที่เห็นนะ ดวงแบบใสๆเลยนะ ก็วันจันทร์วันวันอังคารเนี่ยดีมากนะคะ แล้วก็วันอะไรอีกนะเมื่อกี้เนี่ยวันศุกร์ใช่ไหม วันศุกร์ดีนะคะ แล้วก็วันเสาร์ได้นะสี่วันเนี้ยซื้อซื้อได้นะคะแต่อย่าไปซื้อเยอะนะ เดี๋ยว บางคนเนี่ยคือ ดวงคนเราเนี่ยมันไม่ได้ว่าแค่วันเกิดอย่างเดียวนะคุณเข้าใจดิฉันพูดใช่ไหมวันนี้ดิฉันพูดมาหลายครั้งมากแล้ว ก็คือว่าดวงคนเราอะถึงเกิดวันเดียวกันนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็นเหมือนกันทุกคนนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่า อะไรอีกหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ อันนี้ก็คือดูให้มีกำลังใจแล้วก็ดูให้เป็นแนวทางนะคะ อย่าไปแบบขนาดว่าไปกู้ยืมเข้ามาซื้ออะไรเงี้ยไม่ต้องนะนะคะ มีเท่าไหร่ที่เราไม่ลำบากก็เท่านั้นนะคะ มันจะได้ ถ้ามันจะเป็นบุญมันก็เป็นบุญเป็นกุศลมันก็จะ เรียกว่าอะไรเราก็จะได้เองอะนะนะคะ อย่าไปทำให้มันกลายเป็นบาปเป็นความลำบากอะไรอย่างเงี้ยไปยืมไปกู้เข้ามาซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ไว้ดูกันหลาย ๆ คลิปนะคะ มีดวงรายวันนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็ใน Facebook Fanpage นะ ไปกดกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ดูดวงฟรีนะคะ เพราะว่าเรา ทำตัวดูดวงดูดวงไลฟ์สดให้นะคะ เรื่อย ๆ นะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ